ต่อไปจะพาพี่น้อง พบกับศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงานนะครับ พบกับ คุณวันวิสาลุงประเสริฐนะครับ และก็น้องน้อยนาเนกรา นี่คือศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงาน และติดตามไปด้วยพระเอกน้องตัว หรือว่าน้องรุ่งรุโนไทยนะครับ นี่ครับ พร้อมด้วยพระเอกเพชรดาราครับหรือพระเอกที่ชอบตกเป็นข่าวพระเอกน้องเอ็นเนกราบ พร้อมด้วยดาวร้ายน้องแชมป์ครับ ฝั่งพิฆาตนะครับขวามือทางด้านนู้นก็น้องแฟง น้องชายของพระเอกน้องแอด พร้อมด้วยน้องนัทครับน้องปัตตนีน้องงาม และก็น้องโอปอนะครับนี่ครับ วันนี้วันเกิดของน้องโอปอ
เรา
เรา โอรส จันทิมาเป็นเด็ก พม่า รุ่นใหม่ ก็ยัง เป็นเด็ก อ่อนวัย เพราะอยู่ ใน แบบแผน ในวันข้างหน้า ต่อเนื่อง จะได้ ครองเมืองคนใหม่ จะสืบบัลลังก์ พม่าตายคงสุข สบาย เหลือแสน จะเป็น กษัตริย์ ของเพน แม่เขาหวัง ให้เป็น ตัวแทน
เราในนาม มังสีจัง ไม่เคยรักหน้าที่ เป็น ทหาร ผลงานดี เป็นคน ที่ มี แบบแผน เรื่องเชิงดาบไม่เคยด้อย ปราบมาร้อย กว่าแดน
อันความหวัง มังโป ก็อยากจะโต จะใหญ่ อนาคต คิดไปไกล อยากเป็นใหญ่ของแคว้น
เราอยากเป็นเรือของอ่าว เราอยากเป็นเจ้าเสียเอง อยากเป็นทหารตัวเต็งเป็นยอดเก่งตัวแก่น
อยากเป็นกษัตริย์ ของชาติอยากวางมาด แมนแมน
มันต้องอย่างนี้ใช่ไหมมังโก
พูดถึงในเรื่อง เชิงรบ เคยสร้างชื่อเสียงยอมเสี่ยงเป็นศพ ของแฟนนักรบแข็งแกร่ง ถ้าใคร มาดี สุดเดือน รับรองว่าเลือดต้องแดง พวกหนูนี่มีข้าวกิน
อยู่ไหนวะ
เรามีแผ่นดินอาศัย เรามีพ่อหลวงคอยห่วงใย หนูขอเธอด้วยเรือเก่า จะขอแทนบุญคุณแผ่นดิน จนกว่าจะสิ้นใจเรา
กระหม่อมฉันมังสีตะ ขอถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะพระองค์
ถวายบังคมพระเจ้าเสด็จแม่
เจริญสุขเถอะจ้าทุกๆคนโดยเฉพาะองค์ราชบุตรจันทิมาของแม่
พระเจ้าค่ะเสด็จแม่
พระพักตร์แจ่มใส สง่างาม เพราะว่าใกล้จะถึงเวลาแล้วอีกเพียง7 วันเท่านั้นที่ลูกจันทิมาของแม่จะได้ขึ้นเถลิงราชเป็นองค์พระมหากษัตริย์องค์ใหม่แห่งแผ่นดินพม่าใต้แทนแม่แล้วนะลูก
ขอเดชะเสด็จแม่เก้ากระหม่อมชั้นจันทิมานักศึกษาตำไรวิชัยยุทธวิชัยสงครามและการปกครองเมืองไว้อย่างดีพระเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะลูก
ขอเดชะ องค์หญิงพะยะค่ะ ในความคิดของเก้าของท่านมังโป อีกไม่นาน องค์กษัตริย์จันทิมา ก็จะได้ขึ้นครองราชย์เป็นองค์พระมหากษัตริย์ เป็นข่าวดีเลยพี่ค่ะเพราะว่าเก้าของท่านมังโป ได้ยินข่าวมาว่า มีช้างเผือกงาเนียมเกิดขึ้นในป่าใหญ่ ถ้าหากว่ามาดแม้น องค์กษัตริย์จันทิมา ไปจับมาครอบครองได้ เก้าฉันคิดว่าช้างเชือกนี้ คงเป็นช้างคู่บุญบารมีของกษัตริย์จันทิมาพี่ค่ะ
ใช่ไม่โอนนะครับ องค์หญิง ช้างเผือกงาเนียมเนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆมันต้องเป็นข่าวใหญ่โต ที่สำคัญที่สุดช้างเผือกเชือกนั้น อยู่ที่ไหนก็ยังไม่รู้ แล้วองค์จันทิมาจะขึ้นครองราชย์แล้วกระหม่อมฉันไม่เห็นว่าจำเป็นที่ต้องไปคล้องช้างเผือกเชือกนั้น
จริงด้วย
เอา พูดอย่างนี้ได้ไง เราไม่รู้ว่าช้างอยู่ไหน เราก็ไปหาสิพระยาพระองค์ท่านมันจะไปยากอะไร
แต่พระพี่นางเพคะ หม่อมฉันว่าหลานกำลังจะขึ้นครองราชย์ในอีกไม่กี่วันนี้หม่อมฉันให้หลานอยู่ที่นี่เตรียมตัวดีกว่านะเพคะอย่าให้หลานออกไปเลย
จริงพระองค์หญิง ให้กระหม่อมฉันไปคล้องช้างเผือกเชือกนั้นแทนก็ได้
ก็ได้เพคะ
ขอเดชะเสด็จแม่ กระหม่อมฉันอีกไม่นานคงได้เป็นกษัตริย์ถ้าหากมีบุญบารมีได้ช้างเผือกงาเนียมนั้นมาอยู่ในแผ่นดินคงได้เป็นกษัตริย์ที่สมบูรณ์แบบนะพระเจ้าค่ะ
หมายความว่า ลูกจันทิมาต้องการจะไปคล้องช้างเผือกงาเนียมอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่พระเจ้าค่ะเสด็จแม่
ถ้าหากอันตรายเกิดขึ้นใครจะรับผิดชอบล่ะลูก
ก็นั่นน่ะสิ
ขอเดชะองค์หญิงพะยะค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วเก้าของฉันมังโป จะขอติดตาม องค์กษัตริย์จันทิมาไปในป่าครั้งนี้ด้วย
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ ถ้ามังโปไป กระหม่อมฉันมังสีจะก็ขอติดตามองค์ท่านจันทิมาไปด้วยพระเจ้าค่ะ
งั้นหม่อมฉันขอให้แม่นางข้าหลวงสองคนติดตามหลานไปด้วยนะเพคะ
ทำไมสีจ่า
อะไร
ท่านจะไปทำไม อยู่ดูแลที่เมืองมีเราคนเดียวก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว
ท่านน่ะตัวอันตรายเลย
พูดอะไรเนี่ย
ขอเดชะเสด็จแม่เสด็จ เจ้าของฉันน่ะโตแล้วพะยะค่ะเสด็จแม่อย่าได้เป็นห่วงเลยจะกลับมาอย่างปลอดภัยอย่างแน่นอนอีกอย่างยังมีข้าหลวงตั้งมากมายบางโปก็อยู่พะยะค่ะเสด็จแม่
ก็ได้ แม่ตัดสินใจอนุญาตให้ลูกไปแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นมังโปต้องรับผิดชอบนะ
พระด้วยเกล้าพระค่ะองค์หญิง
แล้วก็บอกฉันแล้วพระเจ้าค่ะหญิง
มังสีจ่าอยู่ที่นี่แหละไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกเชื่อเราเถอะ
ใช่
แล้วแต่องค์หญิงจะคิดสมควรเลยพระเจ้าค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะลูกนะ
พระยาค่ะเสด็จแม่
เรารีบกลับเมื่อครบกำหนด
ดูแลหลานให้ดีนะ
น้อมคำนับกราบลา บิดาไป เข้าสู่พงไพรเอ่ยในวันนี้
ดูแลรักษาตัวให้ดีนะ
ไม่ต้องห่วง เราจะกลับมาอย่างนี้
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
พี่มังโก ถ้าในเมื่อโอกาสมันมาขนาดนี้แล้วพี่ ยังไงจันนี่มา มันก็คงไม่รอดจากเราแน่
มันไม่รอดแน่แล้วมึงคอยดูด้วย กูมังโปเนี่ยแหละ จะเป็นใหญ่ ที่ไม่มีใครเทียบเท่าได้
เชิญเลยท่านพี่
ครับจะเป็นจริงหรือไม่ต้องติดตามรับชมการแสดงกันต่อ